สวัสดีค่ะ วันว่างของเราวันนี้อยู่กับตำนานแห่งขุนเขาเหลียงซาน Coffee Hill เหลียงซานนะคะมีค่าเข้าชมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และนี่นะคะทางขึ้นมาจอดรถข้างบนค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เราไม่ได้ถ่ายรูปข้างหน้ามาฝากทุกคน เนื่องจากคนเยอะมากและรถเยอะมากค่ะ และนี่นะคะเราได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วค่ะ เราไม่สามารถเอารถขึ้นมาเองได้นะคะ จะมีรถโดยสารรับส่งเราค่ะ เพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าของเหลียงซานค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ตกแต่งได้สวยมากเลยค่ะ วันที่ไปนะคะ ท้องฟ้าค่อนข้างเป็นใจค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถมานั่งพักผ่อนมาถ่ายรูปได้ค่ะ ทางขึ้นมาบนคอฟฟี่นะคะ ก็จะมีน้ำตกอยู่ข้างๆทำให้เรารู้สึกเย็นสบายค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเอาบัตรเข้าชมมาแลกเป็นน้ำได้ค่ะ โดยหนึ่งใบมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ บรรยากาศข้างบนนี้นะคะ ค่อนข้างจะเย็นค่ะ ตัวเหลียงซานเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีจุดให้เราได้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะมาก และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของเหลียงซานค่ะ ตัวเหลียงซานไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังจะมีอีกมุมที่เราสามารถไปนั่งพักผ่อนได้ค่ะ ทางเข้านะคะก็อยู่ใกล้กับทางเข้าของเหลียงซานเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็จะมาอยู่ที่สโลบายาเมาค่ะ ตรงนี้นะคะค่อนข้างบรรยากาศดีเลยค่ะ ลมแรงมากเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่เราสามารถมานั่งพักผ่อนได้ค่ะ วันที่ไปนะคะจะมีดนตรีสดเล่นให้เราฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
และข้างๆดนตรีสดนะคะ ก็จะมีที่ที่เราเอาไว้นั่งพักผ่อนได้อีกค่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้อธิบายไม่ละเอียด เพราะว่าไม่สามารถหาคำมาอธิบายได้ค่ะ เนื่องจากมันสวยมากและอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ใครมาเขาค้อจะต้องแวะมาค่ะ เพราะว่ามันเหมาะมากๆนะคะ กับการมาพักผ่อน มีวิวให้เราชมรอบทิศทางเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศตอนลงมาค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ